กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
สาธุสาธุเฮงเฮงคงรวย
ค่ะปู่โอ้
บ่บ้านเฮงบ่
โอ้ ปู่
สาวเยอรมันมาเด้อเฮงบ่สาวเยอรมันก็เฮงทั้งรัฐบาล
<laughs> เข้าบนเข้าทั้งรัฐบาลตัวของเพิ่น ห้าหกหกห้าอยู่เพิ่นฝันแม่นอยู่ดีเนาะปู่เนาะฝันแม่นอยู่
เออ เพิ่นปล่อย นั่นน่ะเพิ่นปล่อยแล้วให้รัฐบาลออกแล้วเด้
จ้ะ
ปล่อยงาน
บัดนี้ เพิ่นปล่อยแล้วบ่
บ่บ่หมู่บ้านน่ะเพิ่นปล่อยรัฐบาลไทยออกแล้วเด้เพิ่นเนี่ยปล่อยแล้วหมู่บ้าน
อ๋อแม่นอยู่จ้ะสองศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดเมื่อวานนี้เนาะค่ะปู่อ่าเลขแนวทางลาว เอาลาวเข้าก่อนเนาะมื้ออื่นก็สิลาวแล้ว
ก่อน
โชคดี สองศูนย์นะคะเลขออกสองศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดเอาคือมาเบิ้ลเนาะปู่เนาะ เลขปู่
เฮ้ยเบิ้ล เอกเบิ้ล
ค่ะ นี่ค่ะ อ่าเลขวินของปู่มาที่สี่เนาะค่ะมีสี่ เนาะแล้วก็ วิ่งรูดมีเข้าเลขสี่แล้วค่ะแล้วก็ศูนย์ตัวเน้นพร้อมเนาะจ้ะ สี่กับศูนย์มาด้วยกันแล้วก็ อ่าสี่ศูนย์เนี่ยค่ะเข้าสี่ศูนย์ตรงๆเนาะค่ะปู่เนาะสี่ศูนย์ตรงๆเลย เนี่ย มา
ยังว่ามันหลุดมันก็ข่าวสองอย่างหน่อยอยู่
อ๋อคันรุดนี่เข้า ทั้งบนทั้งละทั้งอันเลขวิ่งรูดเนาะค่ะปู่เนาะคันได้รูดแล้วเนาะ
คนในรุ่นลำเขาส่วนมากมันเคยเขาบนล่างนี่มันเขา ทั้งอุบลเขาทั้งอุดรเท่ากันเนี่ย
เข้าทั้งอุบลทั้งอุดรติ
เออเขาอุบลกับสองศูนย์ตรง
จ้ะ อันนั้นเก้านี่เกือบคันแม่นแปดนี่โอ้ มาสามตัวเลยเลขวิ่งเลขรูดเนาะค่ะปู่เนาะ คันเป็นเลขแปด
ๆจะ ไป
นี่ค่ะ
มากมาถึงมากันทั้งสามตัวเลยหมู่บ้านว่าเก่าถึงมาเด้
จ้ะ
มันมาเก่า ที่สุดแท้ๆว่ะ
มาแปดเนาะ งวดนี้ก็ถือว่าแต่ว่าเลขวิ่งรูดปู่ก็บ่บ่พลาดเด้เนาะค่ะปู่เนาะเข้าดีเนาะค่ะ
อืม ครับ ผัดยาก
เลขวิ่งรูดเนาะค่ะเข้าดีมากเข้าทุกงวดเกือบว่าทุกงวดล่ะค่ะมีหลุดก็สิมีหลุดอยู่รอบนึงนี่ล่ะ สิบหกงวดนี่ สิบหกงวดนี่ของปู่เข้ามาจักงวดแล้วนี่
ตกยอด
สิบหกงวดเข้ามาสิบ สิบเอ็ดงวดเด้อเลขจับคู่เนาะปู่เนาะสิบหกงวด เข้าสิบสองงวดนี่ล่ะ สิบสองงวดหรือสิบสามงวดเนี่ยล่ะเลขจับคู่เนี่ยบ่หลุดเด้เลขวิ่ง
สองงวด
ฮะ
มันหลุดไปสองงวดจนตัว
จ้ะ สิบหกงวดหลุดสองงวดก็คือสิบสี่เนาะปู่เข้าสิบสี่งวดดิเนาะแม่นบ่ค่ะปู่
รถหมด มาหลุดไปสองงวด
สองงวด อืมสองงวดหรือสามงวดงวดว่างั้นล่ะก็ถือว่าเข้าดีเนาะปู่เนาะเนี่ยไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยเนาะค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวสิหาว่า เว้าเกิน อ่ะบัดนี้ปู่ ไปงวดหน้ามื้ออื่นเลยบัดนี้ พาเอฟ
อ่า
ซีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะคะปู่
อ่าฮะ ของเด้อเอฟซี วันที่ สาม
เดี๋ยวกันเด้อ
เดือนกันยาวันพุธที่สาม
เขียนเขียนหัวข้อกันค่ะปู่บ่ทันได้เขียน
วันพุธที่สาม
จ้าแป๊บเดียวค่ะ วันพุธ <laughs> สามรอบ อ่าเป็นงวดที่ สิบเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้สิบเจ็ดแล้ว ปู่เสือเนาะค่ะ
รวยเฮงๆปังๆเด้อ
ลาวเนาะค่ะ ทั่วสิฮอดรัฐบาลไทยก็อีก โดนเติบ
เอาใจเย็นๆรถบานไทยบอกง่ายดอก
แม่นจ้ะ มีเวลาให้ฝันอยู่เนาะปู่เนาะ
เอาไป เอาไปโดนกระโยมลืมซื่อๆดอก
แม่นจ้ะปู่
เอาไก่มือมันสิออกเอาไปมันบ่ลืมเนี่ยมันตั้งใจซื้อเลยนั่น
แต่ปู่ก็ฝันแม่นๆเนาะค่ะปู่เนาะ ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์เห็นไหม ได้ขับมอเตอร์ไซค์โอ้ศูนย์มากคักเด้อว่าซั่น เร่งไปสองศูนย์ แล้วก็ฝันแล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงพร้อมในความฝันนะปู่ว่าโอ้
สองศูนย์
เลขเข้าแล้วล่ะว่าซั่น
บักเอาสี่ศูนย์มันเข้าแล้วเลยนี่ว่ามันสิเข้าลาวหรือเข้าไทยยังเว้าอยู่
เนาะมาเล่า
ถ้าบ่เข้าไทยเข้าลาวตรงๆก็ยังบอกอยู่
แม่นอยู่ ฝันก็แม่นเนาะค่ะโอ้ เอาบัดนี้ เอาชุดวินก่อนค่ะปู่
จุดวินหนึ่งสองสี่ห้า
หนึ่งมีหนึ่งเนาะค่ะมีสองมีสี่มีห้าจ้า
ตัวเก้า
เก้าบ่
อืมตัวเก่าเนี่ย
เอามาอีกแล้วเก้า หนึ่งสองสี่ห้าเก้า
เอาเบอร์สอง
อีหยังอีกมีเท่านี้มาหาตัวเนาะห้าตัววิ่งรูดจ้ะปู่
หนึ่ง หนึ่งสี่ออกมาเลย
อีหยังก่อ
หนึ่งกับสี่
มีหนึ่งกับสี่บ่จ้ะ แม่นบ่ปู่
เออหนึ่งกับสี่
หนึ่งกับสี่
ต้องมาตัว
อ่ามีสองเอาสองตัวแม่นบ่วิ่งรูดมีสองตัวเท่านี้บ่
แต่สี่ มันมีสองหนึ่งสี่แต่มันเด่นที่สุดคือหนึ่งกับสี่เด่นเท่ากันนะ
อ๋อ มีสองหนึ่งสี่แต่ว่าเด่นสุดๆก็คือหนึ่งกับสี่เนาะ
อ่า
เน้นตัวใดหนึ่งกับสี่ค่ะปู
รู้มักเท่ากันแต่มันเน้นสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะบ่หนึ่งกับสี่ไม่สองตัวกันเพ
<laughs> เอา
ราะว่ามันพ้นเท่ากันนะ
คันให้น้ำหนักแบบฮักมากที่สุดตัวใดปูต้องเลือกตัวหนึ่งจ้ะ
สี่ จำวักเดียว นับนับ คู่หนึ่งเลย
หนึ่งบ่
นอกจากแค่สองคู่หนึ่งเลยแต่สองคู่
จ้ะหลายใจบ่ได้ดิปู
สองตัวมันจะมาตัวหนึ่งหนึ่งว่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ะอ่ะน้ำหนักไปที่หนึ่งเนาะค่ะสามตัวมาค่ะปู
จำตัวแต่เราเขียนไปมองเลยเราโอ้ยมองเขียนซ้ำแล้ว
อย่าหยิบใบผิดเด้อ
ผิดบ่เดียวมันจะผิดนะเราเขียนตามตัวไอ้โอ้ยฉันไหวมันติดกันบ่ได้อันนี้แต่มันก็เห็นยากแล้วห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่จ้ะ
หกสี่สอง
หกสี่สองจ้ะ
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดจ้ะ
สามคู่เท่านั้นนะ
ไว้ขึ้นหน่อยจ้ะงวดนี้
คู่หนึ่งมันมีอยู่สองแปดสี่สี่คู่
สองแปดสี่จ้ะ
อืมแต่เน้นตัวคู่เดียวเลยหกหกหนึ่งเจ็ดนั่น
เน้นที่หกหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะ
ตัวเดียวเลย
จ้ะเอาบานีสองตัวค่ะปู
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
สี่สองสี่เจ็ด
สี่สองสี่เจ็ดค่ะ
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดจ้ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
แปดห้าเจ็ดห้า
แปดห้าเจ็ดห้าค่ะ
แปดสี่เก้าสี่แค่นั้นนะจบ
แปดสี่เก้าสี่ค่ะ
อ่า
อ่ะเด่นเด่นก็คือหนึ่ง
เด่นหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวนะคะอ่าเน้นเน้นคือหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะปูเนาะตัวแรกเนาะ
หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด
จ้ะ
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าบ่จ้ะ
เออ
จ้ะอย่างอีกปู
สี่เก้าหกเก้าสี่
สี่เก้าออกเก้าสี่สนุกจ้ะ
เก้าสี่เก้าสี่
จ้ะ
สองสี่คู่หนึ่ง
สี่สองจ้ะจ้ะเมื่อละบ่ห้าชุด
สี่สอง สี่คู่
เน้นหาคู่จ้ะ
หาคู่เท่านั้นนะพ่อก็ได้เอาก็เอาศูนย์เก้าคู่หนึ่ง
ศูนย์เก้าอีกตัวหนึ่งเนาะ
อืมเท่านั้นแหละชอบที่หนึ่งเจ็ด
แล้วก็ เน้นที่สามตัวคือหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ จ้ะ
ให้ดาวเลยหนึ่งเจ็ด
ให้ดาวเลยบ่
ให้ดาวไปสองดาวหนึ่งเก้าให้สองดาวให้ดาวหนึ่ง
<laughs> หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดให้หนึ่งสองดาวเลยบ่
หนึ่งเก้าให้ดาวหนึ่งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเจ็ดนี่ให้สองดาวเป็นบ่ค่ะ
สองดาวสามดาวก็ได้นะหนึ่งเจ็ด
<laughs>
ตัวไหนเนี่ย หรือชอบที่สุดชอบส่วนตัว
เอา หนึ่งเก้านี่หนึ่งดาวเป็นบ่
เออ มีสองตัว
หนึ่งดาวเขียนดาวว่าเป็นเอาดอกจันใส่แท่นเนาะ
มีสองตัวแหละที่ปูชอบมากๆอ่ะ
เนาะค่ะ
เลขติดหนึ่งอ่ะ
บันนี้เลขสามตัว
ลองมาก็ติดศูนย์
เน้นให้แล้วคือหกหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะปูเนาะ
ลองลงมาก็ติดศูนย์ตัวเด่น ลองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าลองมาเขาหนึ่งเลขติดศูนย์นะศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
อ่ะ ขอทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ปู่เสือเนาะค่ะลาวพัฒนาสามกันยายนสองห้าหกแปดวันพุธเนาะหนึ่งสองสี่ห้าเก้าคือชุดวินเนาะค่ะวิ่งรูดมีหนึ่งมีสี่เนาะค่ะเน้นที่หนึ่งเนาะจริงๆมีเลขวิ่งรูดอ่ะมีสองมีหนึ่งมีสี่แต่ว่าเด่นๆ
เนี่ยฮะ
กับมีหนึ่งกับสี่เนาะจ้ะ คันผู้ใดระแวงว่าเออมีอีกตัวหนึ่งลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะก็คือสองเนาะค่ะเลขวิ่งรูดเนาะ แล้วก็สามตัวมีห้าเก้าสี่หกสี่สองหกหนึ่งสี่สองแปดสี่เน้นเน้นคือ เบ้าผิดขออภัยเนาะค่ะ สามตัวมีห้าเก้าสี่ หกสี่สองหกหนึ่งเจ็ดสองแปดสี่เนาะค่ะเน้นเน้นคือหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ สองตัวมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่สองสี่เจ็ดสามเจ็ด สามแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดสี่เก้าสี่เน้นเน้น หนึ่งสี่หนึ่งเก้าสี่สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเนาะ ให้ละให้อ่า สองดาวหนึ่งเจ็ด ให้หนึ่งดาวคือหนึ่งเก้านะจ๊ะอันนี้เป็นความชอบของปู ชอบส่วนตัวแล้วก็ ตัวเน้นกับเขาอยู่ด้วยเนาะปูงวันที่แล้วเนาะ
ตัวตัวนั้น เขาตัวเด่นเน้นนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยว
ฝากขอบคุณ
เดี๋ยวรอความฝันอีกก่อนถ้าปูฝันวางไหน คันปูฝันดีบอกได้เด้อค่ะปูสิได้บอกให้ เอฟ ซี เพิ่นอันนั้น
พันดี สุกดไปหาดอก
จ้ะ เพราะว่าปูฝันนี่โอ้ยเลขเข้าดีเนาะฝันแม่นด้วย
เอาเยอรมันมาเด้อเอาเยอรมันลงมาเด้อ
<laughs> บ่แม่นแล้วนั่งยิ้มยุ่มยุ่มอยู่ว่าแล้วว่ากับฟังเบิ่งอยู่สั่นแล้วว่า <laughs> ปู่เสือเอิ้นมาเบิ่งเพิ่นว่า ค่ะ
เดี๋ยวก็โทรมาคุยละเราโทรมาคุยตลอดเลย
จ้ะ เลขสองตัวก็คือสี่ศูนย์เนาะค่ะอันนี้ศูนย์แปดแปดสองตัวคือสี่ศูนย์ลืมเขียนให้เพิ่นนี่งวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังอีกเนาะค่ะปู่เนาะหมื่นเนาะ
เฮงรวยๆทั้งสองละสมซื้อละ
จ้ะ
เจ้าพารวยละ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะปู่อ่าวิ่งรูดวิ่งรูดนี่บ่พลาดเนาะค่ะโอ้ยวิ่งรูดก็อย่าทิ้งเด้อค่ะเด็กวิ่งเด็กรูดปู่เข้าทุกงวดอยู่ค่ะเนาะ
ไป เคยผิดดอกผิดยาก
จ้ะเอาปู่บัดนี้มีหยังบอกกับ เอฟ ซี แหน่จ้ะปู่
วันนี้ก็ให้เฮงปังๆเด้อ ด้วยทุกคนล่ะผู้ใดเบิ่งได้ผู้เสือมีบุญมีบารมีเด้อได้บุญและบารมีหลายๆเสริมดวงเสริมบารมีให้ทุกคนให้มีโชคมีลาภคือตัวใดก็ให้ให้เฮงปังๆรวยๆกดไลค์กดแชร์ให้โยมแหละโยมโจพารวยช่องพารวยก็รวยแหละอ่าสาธุสาธุให้เฮงๆเด้อโยมโจ
จ้า
รวย
สาธุค่ะปู่
ๆอ่า
กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
สาธุเฮงๆรวยๆ
ค่ะ จ้ะก็พรอันประเสริฐเนาะค่ะปู่ให้ร่ำให้รวยเนาะให้เฮงให้ปังให้หมานก็ขอให้คำอวยพรนี้เป็นจริงเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะให้ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยรวยไปด้วยกันเนาะค่ะกับแนวทางของปู่เสือ
คือ เห็นเห็นเขามากครับสาธุบุญนำเด้อบุญบารมีกับกลับคืน
จ้ะ จ้ะผู้ใดร่วมบุญร่วมทานกับปู่เนาะค่ะมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปู่นำแน่เนาะค่ะอ่า
เดี๋ยวพูดไปคืนเลยหมดเลย
จ้ะ
ให้เก็บคืนให้หมด
โอ้
เก็บบุญบารมีกับของมาให้หมด
จ้ะสาธุค่ะปู่ค่ะ
โยม
อ่ะใครอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่เนาะค่ะก็อยากได้หมายเลขบัญชีหรือโทรหาแอดโดยตรงเนาะค่ะเดี๋ยวเอาเบอร์บัญชีปู่ให้เนาะค่ะอยากพูดคุยกับปู่อยากได้เบอร์โทรปู่ก็โทรมาหาแอดได้เนาะค่ะเดี๋ยวแต่ว่าปู่ก็มีภารกิจทางสงฆ์นำแน่เนาะค่ะเดึกๆก็อย่าโทรเนาะค่ะดึกปู่เพิ่นก็สิได้พักจำศีลเนาะปู่เนาะ
มืดไปสิบแปด
จ้ะ
กะว่าสิบแปดโมงขึ้นไปแล้วบ่ต้องโทร
จ้ะอ่ะบัดนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการจ้ะปู่จ้า
สาธุสาธุ
จ้ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
เดี๋ยวจะฟาดหัวฟาดตัวที่เล่นให้นั่นแหละ
ค่ะปู่ค่ะจ้ะ
สาธุสาธุ
จ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่าน อ่ามีโชคมีลาภเด้อไปกดไลค์กดแชร์ให้งวดนี้เนาะให้ข้ามโค้งไปเล่าให้ถึงให้ได้สามตัวสองตัว <laughs> เฮงๆปังๆมันๆเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะเสนอเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ